เอาละค่ะหลังจากที่เราไป เล่นเกมกันมาแล้วนะคะก็กลับมาที่สรุปนะคะหลักการหรือแนวคิดของเอริกนะคะ หลักแนวคิดของเอริกเนาะทฤษฎีความสัมพันธ์แบบ PAC นะคะก็คือคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะจะมีลักษณะของ P นะความเป็นพ่อแม่ A ความเป็นผู้ใหญ่และ C ความเป็นเด็กอยู่ในระดับที่ไม่แตกต่างกันมากแต่จะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เด่นชัดขึ้นมานะคะสามารถที่จะพิจารณาว่าผู้อื่นนั้นมีลักษณะพฤติกรรมเช่นไรแล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้ PAC ให้เหมาะสมกับแต่ละตัวบุคคลได้นะคะ เราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมกับสถานการณ์เวลาและบุคคลเนาะที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยนั่นเองนะคะข้อที่4ค่ะพยายามตอบสนองแบบพ่อแม่เป็นหลัก นะคะเลือกใช้พฤติกรรมแบบผู้ใหญ่อย่างระมัดระวังนะใช้หลักของเหตุและผลในการสนทนากันอย่างระมัดระวังนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น นักศึกษาบอกว่าอาจารย์ครับผมขออนุญาตกลับก่อน 3 โมงเย็นได้ไหมครับเพราะผมจะไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล อาจารย์ก็ตอบกลับไปว่าแต่วิชานี้มันเลิก 4 โมงเย็นนะจ๊ะ นะคะเด็กขอความช่วยเหลือนะขออนุญาตกลับก่อนส่งข้อความส่งข้อมูลไปนะแสดงพฤติกรรมแบบเด็กไปส่วนคุณครูนะอาจารย์ผู้สอนก็ส่งข้อความนะ กลับไปในลักษณะแบบ A นะคะยึดกฎระเบียบ แบบผู้ใหญ่นะคะเป็นแนวลบนะคะ เพราะฉะนั้นนะความสัมพันธ์ของคนสองคนนี้อาจจะไม่รุ่งก็ได้ นะคะยึดกฎระเบียบเป็นหลักมากเกินไปนะคะข้อที่6ค่ะเรียนรู้ที่จะใช้พฤติกรรมแบบเด็กบ้างนะยืดหยุ่นได้มีความคิดสร้างสรรค์บ้างนะคะข้อที่7ควรพูดด้วยความจริงใจแบบไม่เคลือบแฝงนั่นเองนะคะ ปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์นะในการสร้างมนุษยสัมพันธ์นะคะข้อแรกคือเกิดจากความอิจฉาริษยาแข่งแย่งแข่งขันซึ่งกันและกัน ข้อที่2สำคัญตนผิดคิดว่าตนเองนั้นเก่งเด่นกว่าใคร นะคะข้อที่3มีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน นะคะข้อที่4มีอคติลำเอียงนะคะเกิดความอยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมนะคะข้อที่5มีทัศนคติและความเชื่อที่แตกต่างกัน ข้อที่6นะคะมีช่องว่างต่างๆนะคะช่องว่างต่างๆนี้เป็นเรื่องอะไรได้บ้างเรื่องของอาชีพเรื่องของวัยเรื่องของเพศใดๆเหล่านี้นะคะล้วนเป็น ช่องว่างระหว่างตัวบุคคลได้ทั้งหมดเลย อันที่7ค่ะหยาบคายไร้มารยาทอันที่8คือไม่เคารพต่อกฎกติกามารยาทของสถานที่ต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ นะคะ เราจะสร้างมนุษยสัมพันธ์ได้อย่างไรค่ะเราจำเป็นจะต้องมี ลักษณะนะคะหรือพฤติกรรมแบบนี้ค่ะหนึ่งคือยิ้มให้ผู้อื่นเสมอ นะคะรู้จักไม่รู้จักก็ยิ้มไว้ก่อนนะสองทักทายค่ะจำชื่อและเรียกชื่อผู้อื่นนะคะมีความเป็นมิตรมีความจริงใจค่ะมีความสนใจต่อบุคคลอื่นอ่อนน้อมต่อคำชมและระมัดระวังต่อการวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นนะคะ มีความระมัดระวังต่อความรู้สึกของผู้อื่นมีความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็มีอารมณ์ขันมีความอดทนและมีความถ่อมตนนั่นเอง นะคะอันนี้ก็คือ หลักนะคะที่เราจะสามารถนำไปใช้ในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างของเราได้นั่นเองนะคะเอาละต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของการสื่อสาร นะคะการสื่อสารเราไปดูความหมายนะ ความหมายของการสื่อสารค่ะก็คือกระบวนการส่งข่าวสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารนะคะเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดการรับรู้และเข้าใจที่ตรงกัน นะคะ องค์ประกอบของการสื่อสารค่ะกว่าจะได้เป็นการสื่อสารนะจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันดับแรกค่ะจำเป็นจะต้องมีผู้ส่งสารนะคะไม่มีผู้ส่งสารการส่งสารนั้นก็ไม่เกิดขึ้นนะคะผู้ส่งสารคือใครบ้างคือตัวบุคคลค่ะคือศิลปิน ในด้านต่างๆค่ะจะเป็นงานศิลปะจะเป็น นักประพันธ์เพลงนะจะเป็นนักแสดงใดๆก็ได้นะเรารวมเรียกพวกเขาว่าผู้ส่งสารนะคะมีผู้ส่งสารแล้วผู้ส่งสารจำเป็นจะต้องสร้างข้อมูลข่าวสารที่จะส่งออกไปนะคะข้อมูลข่าวสารที่จะส่งออกไปนั้นถ้าเป็นตัวบุคคลธรรมดาก็จะส่งเป็นแบบภาษาพูดภาษามือ นะคะเป็นคำใบ้เป็นภาษาใบ้อะไรต่างๆนะคะถ้าเป็นตัวศิลปินสารที่ถูกส่งออกไปก็จะเป็นรูปแบบของภาพวาดงานศิลปะต่างๆนะคะในด้านดนตรีก็จะเป็นบทเพลงบทขับร้องต่างๆนะคะในด้านของศิลปะการแสดงก็คือการแสดงในรูปแบบต่างๆนะโขนละครหุ่นหนังอะไรก็ว่ากันไป ส่งข่าวสารหรือข้อมูลข่าวสารออกไปเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะส่งไปที่ไหนส่งไปที่ผู้รับสารนั่นเองนะคะเมื่อส่งไปยังผู้รับสารแล้วผู้รับสารเข้าใจความหมายหรือปฏิบัติตามการสื่อสารนั้นๆนะคะแปลว่ากระบวนการสื่อสารในครั้งนี้สมบูรณ์ นะคะแปลว่ากระบวนการสื่อสารในครั้งนี้สมบูรณ์นั่นเอง นะคะ ถัดมาเรามาดูค่ะย่อยๆลงไป ก่อนที่ผู้ส่งสารจะส่งสารออกไป ผู้ส่งสารจะเป็นต้องคิดก่อนว่า เราจะสื่อสารกับเขาอย่างไรนะใส่รหัสลงไปเป็นภาษาพูด เป็นภาษาท่า เป็นข้อความเป็นความหมายจากภาพจากสัญลักษณ์ใดๆนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายทอดออกไป ถ่ายทอดไปแล้วค่ะ ผู้รับสารค่ะทำหน้าที่รับข่าวสาร รับมาแล้วก็ถอดรหัส แปลความหมายนั่นเองนะคะ เมื่อแปลความหมายเกิดความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปฏิบัติตามข้อมูลข่าวสารที่ผู้รับสารได้รับนะคะ เช่นครูบอกว่านักศึกษาคะเปิดหน้าจอเปิดกล้องเดี๋ยวนี้ค่ะนะคะ นักศึกษารับข้อมูลข่าวสารไปได้ยินอาจารย์พูดว่าให้เปิดกล้องทุกคนก็เปิดกล้องวิดีโอนะคะ แปลว่านักศึกษาเข้าใจสิ่งที่ครูพูดและปฏิบัติตามนั้น นี่คือหน้าที่ของผู้รับสารนะคะเอาอันนี้นะคะ อาจจะต้องเล่นเกมกันในห้องเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเรียนออนไลน์นะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องข้ามไปนะคะ ต่อไปมาดูค่ะ ช่องทางหรือสื่อหรือตัวกลางที่เราใช้ในการสื่อสารกันนะคะ ตัวช่องทางหรือสื่อหรือตัวกลางที่ใช้ในการสื่อสารกันเนี่ยนะคะ ก็คือสิ่งที่ใช้ในการส่งข่าวสารนะคะ ไปโดยจะเป็นรหัสนะคะจากผู้ส่งนะส่งไปยังผู้รับนะคะ ซึ่งตัวกลางเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงการเลือกของผู้ติดต่อสื่อสารของผู้ส่งสารนะคะ ว่าจะใช้ตัวกลางหรือช่องทางใดในการสื่อสารนะคะ ในลักษณะหรือรูปแบบของการสื่อสารที่ผู้ส่งสารสามารถเลือกได้มีอะไรบ้างค่ะ 1 มีเรื่องของการเผชิญหน้า face to face นะคะ คุยกัน เอาละเรามาคุยกันนะนัดเจอกันคุยเรื่องรายละเอียดกันนะคะ ที่ทำงานที่ออฟฟิศที่คาเฟ่ใดต่างๆ สามารถโทรศัพท์คุยกันได้ไหมนะคะ หรือจำเป็นจะต้องทำการประชุมร่วมกันนะจัดประชุมร่วมกันนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากการในการประชุมนะคะ ส่งข้อความไปเป็นบันทึกข้อความเป็นโทรสารนะเป็นแฟกซ์นะคะ เป็นจุลสารหรือเป็นอีเมลเนาะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือถ้าจำเป็นจะต้องมีการประชุมกันแต่เราอยู่คนละที่กัน เราก็เป็น video conference ไปนะคะ นี่ก็คือรูปแบบของการสื่อสารนะคะ ถัดมาค่ะ ประเภทของการสื่อสาร นะคะ ประเภทของการติดต่อสื่อสารมี 4 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะคะจำแนกตามลักษณะของการส่งข่าวสาร นะคะจำแนกตามลักษณะของการส่งข่าวสาร เราแบ่งออกเป็นวจนภาษา นะคะวจนภาษาคือการสื่อสารกันเป็นคำพูดนะคะหรือภาษาพูดหรือเป็นถ้อยคำต่างๆนะคะ 2. อวจนภาษา นะคะ อวจนภาษาก็คือ การใช้ภาษาท่านะคะการใช้ท่าทางในการสื่อสารกันเช่นการกวักมือ นะคะการกวักมือ บอกว่ามานี่หน่อยนะคะหรือการโบกมือบายบายอาจจะเป็นการบอกลากันก็ได้ลาก่อนนะหรือเป็นการปฏิเสธ นะคะว่าไม่เอาแล้วจ้า นะคะ อีกแบบนึงนะคะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์สัญลักษณ์นี้จะมาเป็นภาพก็ได้เช่นเป็นรูปโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีวงกลมและขีดกลาง โทรศัพท์มือถืออยู่ข้างในวงกลมนะคะแปลว่าในห้องนี้ห้ามใช้โทรศัพท์หรือห้ามโทรศัพท์นั่นเองนะคะหรือห้ามเข้าหรือห้ามจอด นะคะ หรือนี่คือทางออกนะนี่คือทางเข้านะเป็นลักษณะของภาพหรือเป็นเสียงประกาศก็ได้ นะคะอันนี้ก็คือจำแนกตามลักษณะของการส่งข่าวสาร ประเภทที่2นะ เป็นลักษณะหรือประเภทที่จำแนกตามวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร นะคะ วัตถุประสงค์ของการสื่อสาร นะคะก็จะมีการสื่อสารที่เป็นทางการ นะคะ การสื่อสารที่เป็นทางการ กับไม่เป็นทางการ นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ประเภทที่3นะคะก็คือจำแนกตามรูปแบบนะคะจำแนกตามรูปแบบก็คือการสื่อสารทางเดียวนะคะแปลว่าเหมือนเรารับคำสั่งอย่างเดียวนะคะแบบที่2คือการสื่อสารแบบ2ทางคือคุณครูถามนักศึกษาตอบ นะคะนี่ก็คือจำแนกตามรูปแบบของการสื่อสารแบบที่4ค่ะจำแนกตามทิศทางของการสื่อสารนะคะเรามีทิศทางด้วยนะการสื่อสารนะคะ การสื่อสารแบบบนมาข้างล่าง นะคะเป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสารจากข้างบนคือใครข้างบนก็คือผู้บริหารนะคะลงมายัง ฝ่ายหรือหน่วยงานนะคะออฟฟิศ ที่เป็นฝั่งของการออกแบบนะคะสมมติถ้าเป็นบริษัทโฆษณานะคะ บริหารสั่งว่าเราไปออกแบบอันนี้มาหน่อยนะคะหรือไปสรุปบัญชีมาซิอะไรเงี้ยนะคะฝ่ายต่างๆก็ไปทำงานตามคำสั่ง จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะเช่นเราทำแผนงานเสร็จเรียบร้อยเราขึ้นไปเสนอผู้บริหารข้างบน นะคะการสื่อสารในแนวนอนค่ะเป็นลักษณะของการสื่อสารในระดับเดียวกันนะคะก็คือในแผนกหรือในฝ่ายเดียวกันนะคะสุดท้ายค่ะการสื่อสารแบบแนวทะแยง นะคะจากบริษัทของเราฝั่งโฆษณานะคะไปยังผู้บริหาร ของอีกบริษัทหนึ่งที่เป็นลูกค้ากับเราเพื่อนำเสนอรูปแบบการโฆษณาสินค้าของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือประเภทของการติดต่อสื่อสารนะคะถัดมาค่ะหลักในการติดต่อสื่อสาร นะคะ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจ นะคะในเรื่องของทัศนคติการพูดการเขียน นะคะเข้าใจวัตถุประสงค์ว่าการสื่อสารนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร นะเราต้องเข้าใจลักษณะของผู้ที่เราจะไปติดต่อสื่อสารด้วยว่าเขาเป็นอย่างไร นะคะ เราจำเป็นจะต้องเลือกสื่อนะคะเลือกสื่อที่เราจะใช้อย่างเหมาะสมนะคะจะเป็นลักษณะของการสื่อสารแบบทางเดียวหรือเป็นการสื่อสารแบบ ที่เราจะต้องเจอกันนะคะต้องพูดคุยกัน face to face นะคะหรือเราสามารถที่จะส่ง ข้อมูลนะคะผ่านทางอีเมลได้อะไรเงี้ยนะคะข้อที่5ค่ะเราต้องใช้ภาษาให้ถูกต้อง นะคะต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องแล้วก็ ถ้านะคะที่ดีก็คือเราจำเป็นจะต้องได้รับ feedback กลับมาด้วยนะว่า ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราส่งสารไปหรือเปล่า นะคะอุปสรรคที่สำคัญที่สุดในการติดต่อสื่อสาร นะคะมีเรื่องอะไรบ้างอุปสรรคในเรื่องของเทคนิคค่ะระยะเวลาข้อมูลมากเกินไปนะคะความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมหรือสิ่งรบกวนต่างๆนั้นมากเกินไป นะคะก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้อุปสรรคในเรื่องของภาษาค่ะความหมายของคำนะหรือคำศัพท์ที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นคำศัพท์ที่เฉพาะเกินไป นะคะเราอาจจะไม่เข้าใจคำศัพท์นั้นๆนะเช่นถ้าลูกค้าเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่ เป็นบริษัทแบบเล็กๆธรรมดาธรรมดานะคะหรือเป็นบุคคลอะไรเงี้ยให้เรามาช่วยออกแบบโฆษณาให้ถ้าเราใช้คำศัพท์ที่มันเป็นศัพท์เฉพาะในการออกแบบโฆษณาเนี่ยบางทีลูกค้าเราจะไม่เข้าใจก็ได้นะคะ อุปสรรคในเรื่องของจิตวิทยา นะคะการกรองข้อมูลการครอบงำความคิดการรับรู้ที่แตกต่างกันระหว่างบุคคลแต่ละบุคคลนะแล้วก็ขาดความจริงใจอิจฉาริษยาก็เป็นเหตุทำให้เกิดอุปสรรคสำหรับการติดต่อสื่อสารได้เช่นเดียวกัน นะคะถัดมาค่ะลักษณะของการติดต่อสื่อสาร ที่ดีนะคะควรเป็นอย่างไร เราจำเป็นจะต้องเข้าใจระดับความรู้ของทั้งผู้รับและผู้ส่งสารเนาะ นะคะถ้าผู้รับเป็นบุคคลทั่วไปนะไม่ได้เปิดเป็นบริษัทไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานในด้านนี้มากพอสมควรนะคะ เราก็ควรจะใช้ ข้อมูลนะคะหรือคำศัพท์ที่ไม่เฉพาะเกินไปนะคะแต่ถ้าโอ้คนนี้จบโฆษณามาเลยเราก็ใช้คำศัพท์ที่เป็นโฆษณาเกี่ยวกับโฆษณาได้เลยนะคะ เราต้องมีเจตคติที่ดีนะคะ แล้วก็ ถ้าเรามีเจตคติที่ดีต่อกันเนี่ยก็จะสามารถเข้ากันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เราต้องเข้าใจในเรื่องของลักษณะทางวัฒนธรรมหรือลักษณะทางสังคมของผู้รับสารด้วยนะคะว่าเขาอยู่ในสังคมอย่างไรเขาเป็นสังคมของเขามีความเชื่ออย่างไรบ้าง นะคะ ข้อที่4ค่ะเลือกการสื่อสารอย่างเหมาะสม นะคะว่าจะเป็นทางเดียวจะเป็น2ทางนะคะหรือควรจะ ใช้ลักษณะของการส่งข่าวสารแบบใด นะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะควรจะต้องใช้ภาษาอย่างถูกต้องนั่นเอง นะคะ เอาละค่ะจบเรียบร้อยสำหรับบทที่7นะคะความมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารค่ะ